ก็สวัสดีฮะอยู่กับผม joker15 นะครับ อยู่กับเกม Dota 2 ไม่ต้องตกใจครับทำไมเปิดหน้าเฟซก่อนแล้วเข้ามานี้ <laughs> คือเวลาเข้ามาหน้าเกมอ่ะ มันกด F2 อ่ะมันจะแบบ หาไม่เจอมันตัวละจะหายแหละโอเค วันนี้ครับดูกับฮีโร่ Axe นะครับ Axe ก็คือ Legionnaire ในฮอนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็เรียก Axe เรียก Axe เรียก Axe ก็คือไม่มีใครเรียก Legionnaire เลยแม่งเรียกแต่ Axe ถูกไหมน่าจะรู้ว่ามันคือ Legionnaire อ่ะก็ไปดูฮีโร่บ้างดีกว่านะครับ ฝ่ายเราเนี่ย มี sniper นะครับ ก็คือฟินโง่นั่นแหละนะครับ ตัวที่2ครับ Warlock Warlock ก็เหมือนไอ ตัวที่เรียก golem ulti มันเรียก golem ได้อะ อะไรวะนึกชื่อไม่ออกว่ะ Hellbringer <laughs> ลืมแล้วเป็นไงพรปิดเดือนหนึ่งลืมชื่อแล้ว ตัวที่3ที่เราดูครับคือ Axe นะฮะ ตัวที่4 Archmage ครับคือ Blacksmith ตัวสุดท้ายครับตัว Ranger ไม่มีเนฮอนนะฮะอ่ะฝ่ายตรงข้ามครับผมมีคริง ไม่มีเนฮอนนะครับ ตัว ที่ตายอยู่ก็คือ Silencer ครับคือ Vindicator นั่นเองนะครับ ตัวที่3นะครับ Earthshaker คือเบเฮตัว4ครับซุดก็คือ Thunder นะครับ ตัวสุดท้ายฮะ Elder Titan ไม่มี เลยก็มีเหมือนฮอนประมาณ6ตัวนะ ฝ่ายละ3โอเคมาลุยครับผม ก็ตอนนี้ครับไอเทมมีBlade Mail หรือว่าสะท้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็โลบ็อกหรือว่า Vanguard แบบ จะพูดยังไงดีวะ <laughs> คือ เรา เขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาเราจะบอกไงออกมาเป็นสะท้อนออกเป็นโลบ็อกหรือว่าเราจะพูดชื่อไอเทมดีแบบ Blade Mail นะ Vanguard นะอะไรเงี้ยไม่รู้ชาว Dota ดูยังไง แต่ถ้าเป็นฮอนของเราอ่ะ คือเราก็เรียกสะท้อนเรียกโลบ็อกอะไรมันเนี่ย บางอย่างอ่ะ อย่าง wind walk ใช่ไหม walk เล็ก walk ใหญ่ อันนี้มันแบบ เฮี้ยแม่งส่งผลคนละอย่างว่ะ ก็อาจจะบอกทั้งสองก็ได้ เนาะ ตามนั้นจบ <laughs> คนส่งก็เป็น replay จากทางบ้านนะครับ ส่ง replay ได้ที่ รูปโปรไฟล์ที่เฟซนะครับ เดี๋ยวบอก เพจบอกเพจหลังคลิปแล้วกัน ก็ตอนนี้ kill 0ตาย2อ่ะเป็นซีดิ้ง1ก็โดนอยู่ยับยับสกอร์รวม8-4ส่วน skill ก็เหมือน Legionnaire เลยนะครับ skill 1คอนะฮะ ก็คือบังคับให้ศัตรูมาตีเรา แต่ skill 2ต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ ของ Legionnaire มันจะวิ่งเข้าไปใช่ไหม อันนี้ไม่วิ่งนะครับ แค่กดใส่ศัตรูเฉย นะฮะศัตรูก็จะ slow นะ ไปมา ดูบวกก่อนครับ1ซิงเกิลครับ เจอ Silencer ใบไปก่อน เดินตามมาหาฮะ แล้วคอไปนี่สับเบ อ่ะได้มาหนึ่งแล้วครับตีไข่แตกแล้ว ยังไง Elder Titan กระทืบโผหลับ นี่ skill หนึ่งนะพี่ ulti นะครับแต่กระทืบมันหลับนาน แต่ว่าถ้าโดน damage ครบ200ก็เลิกหลับแล้วอ่ะสับไปครับสับ2อยู่ไปไหน Elder Titan นะครับแล้วสับ3อ่ะ ไปถึง skill 3ต่อ skill 3เหมือนใน HoN เลยก็คือศัตรูตีเนี่ยมันก็จะปั่นนะครับปั่นมีโอกาส 20% ที่จะปั่น ulti ก็คือสับนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือเราไม่ต้องมีคาถาฟ้าเราสามารถสับและ reset ได้เลยนะครับตั้งแต่ up 6มาก็คือสับตายปุ๊บ reset สับตาย reset สับตาย reset โดยที่ไม่ต้องมีคาถาฟ้า ดูรวมๆเหมือนจะดีกว่าเนาะ ก็ดีกว่าแหละไม่ต้องมีคาถาฟ้าใช่ไหมเราจะสับรัวก็ต้นเกมมาเวล6ก็จังหวะดีจะเก็บ5ก็ได้นะครับถ้าสับได้เนาะโอเค แต่ skill 2ไม่วิ่งแค่นั้นเองนะ อ่ะแล้วส่วนเอาแม่งขายขวานตัดไม้ไปแล้ว <laughs> ขวานตัดไม้ในเกม Dota 2มันไม่ได้มันปา creep ไม่ได้นะตัดไม้ได้อย่างเดียวแต่ถือไว้อะมันจะ ช่วยในการเพิ่ม damage ตี creep ตอนนี้สะท้อนก็ low block นะครับผมไม่มีอะไร creep ป่าก็เป็นบวก mana 200ไม่รู้ว่าจะมีชาร์จคาถาฟ้าหรือเปล่า ส่วนคาถาฟ้าก็นี่ครับบวกความสามารถของ skill 2นะครับกับ skill อะไรวะเนี่ยอ๋อ skill 1นะครับ ulti ไม่ได้บวกอะไร ulti น่าจะเป็นในเรื่องของ talent มากกว่า นะฮะที่จะช่วย โอเค ไปลุยครับผม ว่าไปล่าง
Radiant's middle tower is under attack.
ออก เป็นบิงเอาบิงสะท้อน low block เรียกมันฮอนเดียใช่ไหม ยังไงฮะ Earthshaker โอ้ย Earthshaker ครับ walk หนีไปนะครับออก Shadow Blade แต่ ว่า Earthshaker ไม่ได้เล่น
Radiant's middle tower is under attack.
มันคือเบเฮแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นคล้ายๆนะเขาเล่นตีกันส่วนมาก
Radiant's middle tower has fallen.
อ่ะฟาร์มไปครับฟาร์ม ตอนนี้สกอร์ 4-8 นะฮะซุดกด5นะครับคริงกด3แล้วก็เรียนแนตามมา3
Dire's top tower is under attack.
kill
Dire's top tower has fallen.
ส่วนความรวยครับแน่นอนว่าเอ็ก <laughs> เรียนแนซะแล้ว Axe รวยสุดนะครับรวยสุดลองมาก็คริงอ่ะมาจ้าเอ บิงมาคอคริงก่อนนะฮะ ยังไง คอคริงคอคริงบิงคอคริง <laughs> โอ้ยเจอใบ เอาสุด โอ้โหไซเลนเซอร์ไม่แดกใครสักคนหนึ่งโอ้โหไม่ไหวครับเจอ3ตัวไล่ ยังไงฮะ Warlock Earthshaker เดินมาตายแล้วบึ้มโอ้โหหายเลยฮะ
Is under attack.
<laughs> walk มาบึ้มหน้าสั่น Warlock ครับเรียก golem ออกมา <laughs> มาใส่ป่า <laughs> ฟินเก็บ2เนี่ยมาใส่ป่าไม่ว่าเพื่อน Ulti เหมือนเฉยๆนะแต่ skill อื่นๆของ Warlock อะไม่ค่อยเหมือน Hellbringer ulti อะเรียก golem มีกระถาฟ้าเรียก2ตัวนะ อ่ะสูสีอ่ะ10-12ครับ
Regeneration.
sniper นี่ เตาฟินของเรานั่นเอง มาเกิดแล้วครับ โอเค let's go ดูเหมือนจะออก shard มานะ ออก shard กับตัวทองนะฮะกำลังสั่งซื้ออยู่ ก็ส่วน shard นะครับ เพิ่มความสามารถของ skill 3นะครับ ก็จาก โอกาสที่มันจะปั่นเนี่ย 20% นะครับ ถ้าได้ shard มาก็โอกาสปั่นเพิ่มขึ้นนะครับ 30% นะฮะ ส่งผลต่อจากนี้ buff แก่ศัตรูที่โดนทำให้ศัตรูสร้างความเสียหายรวมต่อ Axe น้อยลงนะครับ debuff ดังกล่าวทับซ้อนกันได้ เพิ่มโอกาสในการ เพิ่มโอกาสในการปั่นมันเขียนบอก เพิ่มมา 10% นะฮะ อ้าวยังไม่ออกอ่ะ ยังไม่ได้มาส่งครับ ซื้ออยู่เนี่ย โดนแล้วครับ คริง ยิงอ้าวโดน Silencer ใบ โดนแล้ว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 โดนใบเอาตาย ตาย ตาย <laughs> Warlock มาช่วยนะครับผม ต้องถอยออกไปก่อน เฮ้ยเจอคริงตาย เรียบร้อย คิงก็มี skill wind walk ในตัวครับมันก็ แอบ walk ฆ่าได้เลย โอ้โห ไม่ไหวเอาไม่ไหว คลิงออกใบอีกเหรอ คลิงคลิงคลิงโอ้โหมาดอเรนเจอร์เจอคลิงเอ้าไปตีคีป่าทำไมอ่ะดอโอ้โห นี่แหละมวยวัดที่เราพูดถึง <laughs> ไม่มีถอยอ่ะสู้อย่างเดียวอ่ะ สู้ลูกเดียวครับผม ไม่มีถอยไม่มีกันอาจจะแบบถอยก็ตายอะไรเงี้ยถอยทำไม Elder Titan ตอนนี้ก็เท่อยู่เหมือนกันนะ เหมือนพี่น้องกับไอ Earthshaker เลยนะ เหมือนพี่น้องกันเลยเปล่า มาโอเคฮะ Axe เกิดมาแล้วครับ ก็กดขวด smoke smoke ก็คือเห็ดนะครับแต่คนเขาบอกมาว่ามันสามารถ smoke หมู่ได้นะครับแบบกดคนหนึ่งแล้วก็หายทั้ง5ตัวอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับผม ก็คือถุง
Coin for me.
ยังรวยสุดอยู่นะฮะ โอ้ sniper ออกกระทาฟ้าแล้ว มาครับได้ชาร์จแล้วตอนนี้ คิว3ตาย4อยู่ครับใจเย็น รอก่อนนะครับรอเกิดก่อนมาดี Earthshaker นี่ โดนตันไปหนึ่งที อ่ะต้องรอมีของกัน
Dire's middle tower is under attack.
เหมือนมันไม่ ค่อยแข็งเลยอ่ะเกมนี้มันไม่ค่อยแข็ง อันนี้ไซเลนเซอร์นี่เจอคนไทยอ่ะ คงไทยแน่นอน <laughs> เหมือนสลามันตกกว่าวะ เออใช่ภาษาอังกฤษไม่มีสลานี่ว่ะ พอให้ตั้งชื่อภาษาไทยสลามันก็ตกไง อย่างไอ้วอลล็อกมันชื่อ
Radiant's middle tower is under attack.
เดี๋ยวดู ก่อนครับเพื่อมันบวก ไหมเอ่ย เนี่ย Warlock มันชื่อกุ๊กกุ๊กนะมันไม่ชื่อกกกก แต่ว่า มันสละตกไง ผมว่าน่าจะตั้งชื่อแบบให้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนาะบางทีชื่อภาษาจีนภาษาอะไรเนี่ย
Dire's middle tower is under
ก็ตั้งได้หมดเลย ยังไงฮะคอยทราบโอเค ได้มันหนึ่ง
Radiant's bottom tower.
มาคอครับ เจอเอ็ก เชเกอร์ซัน
Dire's middle tower is under attack.
มาไม่รอแล้ว ออกเมดตันช่วยแล้วซาบโอเค ซาบสอง ใช่ไหมแต่ว่าคำแปล สมมติว่าเราเล่นเราเปลี่ยนภาษาไทยแล้วคำแปลเราก็เป็นภาษาไทยก็ไม่เป็นไรก็ปกติแต่ ชื่อของผู้เล่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแค่ภาษาอังกฤษเนาะ
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
แต่ไม่ เป็นไร <laughs> มันเป็นไรภาษา ก็เป็น
Dire's middle tower has fallen.
มา
Radiant's bottom tower has fallen.
ไม่ไล่คอไม่ทันนะครับ หนีออกไปได้ก่อนนะครับคริง ตอนนี้มาคิว5นะครับแต่ตายถึง4ต้นเกมโดนอยู่ครับอุ้ย sniper 60เหรอวะ เยเดอร์ sniper ยังไม่ตายเลยครับ คิง63คดิงได้เจาะเกาะแล้ว talent ครับเอาเป็นซ้ายทั้งหมดเลยนะครับเวล10บวกความเร็ว20หน่วย เวล15นะครับความเสียหายของ skill 3นะฮะเพิ่มอีก30หน่วย ตอนนี้ damage ปั่นอยู่ที่210โอกาสที่จะปั่นเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับผม ไปเอ้า เจอผักเหรอ แล้ว โอ้ยโดนใบสับไม่ได้นี่ปั่นตายไป รู้สึกว่า หรือว่า6ครั้งวะอ๋อพอมีชาร์จเหมือนตี6ครั้งแล้วมันจะปั่นมั้ง แม็กซ์แซก5อ๋อไม่ เหมือนมันได้เกาะใช่ไหมวะ คือไอ้รีเจเนถ้ามันโดนตีครบ9ครั้งมันไม่ปั่นมันก็ปั่นอ่ะแต่อันนี้เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวไม่ได้มีจำนวนครั้งนะครับว่า ตีกี่ครั้งไม่ปั่นแล้วจะปั่น แต่ ulti มันได้เนี่ยครับจะได้เพิ่มเกราะป้องกันอย่างถาวรนะ ulti คิวได้ ได้เพิ่มเกราะอย่างถาวรเอายังไงซับสวย ออกเลยเท้ารีมานา ไป เฮ้ยมีหัวแส้ด้วยหัวแส้ตัวเอง
Dire's structures are fortified.
ยังไงครับรอเอาคลิงฮะน่าจะรอสะท้อนคูลดาว แล้วบิงมา คอไม่ทันนะฮะ รอด แซ่ก็หัวตัวเองนะครับมอบความเร็ว18 <laughs> มอบความเร็ว 18% เมื่อใส่เพื่อนร่วมทีมแล้วลดความเร็ว 18% เมื่อใส่ศัตรู แจ๋ววะฟาดเองเราจะได้แบบ <laughs> จะได้วิ่งไว ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นตัวทองครับนี่ อยู่ในคลังครับ
Radiant's middle tower is under attack.
น่าจะ ได้แล้วล่ะมั้งตัวทอง ตอนนี้สกอร์นำแล้วครับ18-20แล้ว แอคคิวไป7ตาย4 assist 3เนี่ยหัวตัวเองไปฟาร์มไปครับอ้าวคลิงไม่เลิกหลอยเหรอ ไม่เลิกหลอยใช่ไหมจะโซโล่ได้เปล่าครับคิง walk มา เรียแน่ก็รอฮะแต่คิงเห็นตัวก่อนนะครับแล้วใบโอ้โหโดนใบแต่เปิดสะท้อนครับวิ่งไล่ฮะคิงวิ่งหนีแอควิ่งตามแล้วเข้าฟาร์มดีกว่า ก็ไม่มีถุง ลืมหายี่ถุงเขาเรียกเลยนะ <laughs> ถุงเอาไว้เปิดหาตัว walk อ่ะ นี่เชคเกอร์ได้เลยมี walk อันเดียวเองอ่ะ โอ้ฟินนี่ออกเขียวจอกเกราะ กระทาฟ้าเยโดของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาหัวตัวเองอะฟาแซ่ตัวเองไป วิ่งไป ใจเอ เอลเดอร์ไททันแล้ว รู้สึกว่า จะมีการว่าวเกิดขึ้น
Radiant's has been killed.
<laughs> ulti reset นะครับถ้าสับตายก็จะ reset ถ้าสับไม่ตายก็ติด cooldown นะครับ มามีการติ๊กเอาโลชาน เพื่อนกด smoke ให้นะครับไป เอาเป็น BKB
Dire's bottom tower is under attack.
มาให้ใครเก็บอ่ะให้ดอเก็บอ่ะ
Dire's bottom tower has Roshan has
เรียบร้อยอ่ะไม่มีใครเก็บเดินหนีกันหมด <laughs> ดอบอกงั้นขอ
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้คริงแม่ง ลอยอย่างเดียวเลยว่ะแม่สายลอย
Dire's bottom tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ไงฮะซุด ซุดมันจะโดนหรือเปล่า skill ส่วนไปครับ ยังไง เอ้ย เดี๋ยวได้ทันนะครับมีปล่อยวิญญาณออกไป แล้วโอ้ยยังไง โอ้โหเออเชเกอร์มา เอาดีเอาดี
Dire's bottom tower is under attack.
มาแล้วครับ แอ็ก ไฟเราตายไปนึ่ง วอลล็อกตายไปก่อนบิงมาแล้วสับไปเลยฮะ โอ้ยสุดแตก sniper ซูมไปโอ้โหไม่ตายนิดเดียวแล้ว กำลังจะง้างมือสับแต่ว่าไม่ทัน
Dire's bottom tower is under attack.
เอาไอ้นี่ลอยว่ะคริง เสร็จสายลอยแล้วไปไหนต่อครับ
Radiant's middle tower is under attack.
เอาบนนะ ครับ ยังไงไซเลนเซอร์
Radiant structures are fortified.
นะรู้ตัวไหมชะตาหัวขาดแล้ว เบรียบิงมาคอเปิดสะท้อน แล้วหล่อ ปั่นตายไม่ต้องซับ
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
ตอนนี้ก็สกอร์ 19-24 ตอนแรกๆเหมือน
Radiant's top tower is under attack.
จะสู้ได้อยู่นะหลังๆมาเหมือนแยกแล้วไปตาย คิงก็เลยลอยนะ หลังๆเริ่มไม่ไหว รีแน่นี่โอ้โหรวยนำนะ คิงรวยตาม
Radiant's top tower is under attack.
เรียบร้อยป้อมบน แตก
Radiant's top tower has fallen.
ไปข้างล่าง <laughs> คิงไม่สู้เหรอวะ คิงน่าจะสู้ดอได้นะ มันมีใบอ่ะอาจจะสู้ได้ โอเคฮะมาแล้วครับแอ็ก บิงมาคอครับเปิดสะท้อนแล้วสับไปโอเคเก็บซุปไปหนึ่ง เชคเกอร์วอล์กอยู่ครับ ตายตาย
Radiant's middle tower is under attack.
ตาย ไม่น่ารอดยังอยู่ยังอยู่โอ้ย ไม่รอดนะครับผมนึกว่าจะสับหมดสับหมดหัว ตอนนี้ก็คิวไป12ครับ <laughs> ตายโคตรนานนะ80วิ อ่ะมีประเด็นต่อป่ะ อ่ะ sniper เงาหัวไม่มีแล้ว แล้วยังไงครับเชคเกอร์ซัน คิงยิง โอ้ย มีคนบอกว่าคิงอารมณ์เหมือนสเกลตีไก่ ก็ walk ได้เหมือนกันครับแค่ walk ได้เหมือนกัน <laughs> แล้ว skill หนึ่งมันยิงธนูรัวๆไม่เหมือนหรอกเอาไม่มีอะไรเหมือนนะเหมือนจะเหมือนแค่ walk เหมือนกันน่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ตัว walk มีตั้งเยอะโอ้ยไอ้เหี้ยยิงนกยิงม้าล่วงหมดเลย
Dire's courier has been killed.
คริงคริง
Dire's middle tower is under attack.
มีการหยุดเกมครับ sniper หลุด มาโอเค สกอร์23-26นะก็คือสูสีอยู่เบียดกัน3 kill โอกาสแพ้นะยังเกิดขึ้นได้นะครับยังไงคลิง ใบครับแล้วยิงออกเมด Warlock มาช่วยครับพายุฮะแล้วยังไง Warlock ulti ใส่ใคร เชเกอร์มา stun แล้วโอ้ยทีเดียว รอดเฉยครับดอเรนเจอร์ก็ไม่มีได้เสียกันไปเนี่ยคูกัน แต่น่าเสียดายครับ skill 3 walk skill 1ยิง ธนูรัวๆจัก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  <laughs> skill 2กดเปิด auto ได้ครับมันจะยิงแล้วเพิ่มความเสียหาย ulti ก็คือเกินกิน creep นะครับ <laughs> กิน creep ได้ด้วย ออกชาร์จก็เวลาเราหายจาก skill 3เนี่ยมันจะมีโครงกระดูกออกมาช่วยยิง2ตัว มา unpause นะ รอมานานพอแป๊บนึงครับ มา unpause แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ เวลากด F2 map ชอบหาย ไปลุยต่อครับ ตอนนี้ออกเป็น heart นะครับผม สำหรับ Axe ออกหัวใจมาเลยครับออก heart แล้วก็ออกกันเวทด้วยนะครับผม มาคอไป ไปไหนไซเลนเซอร์ซุดพาไปครับเปิดสะท้อน ตีแล้ว สับนี่สับจนได้ ไปไหนซุด เอาคอครับ คอใส่เอลเดอร์ไททันปันตีปันเอ้ยยังไงฮะสับได้ยัง สับไม่สับ <laughs> สับไม่สับรอคอรอคอเอ้ยคอทีนึงแล้วสับ โดนนันตีแผ่นดินแยกแต่ยังแข็งอยู่ครับ บิงไหม บิงมาครับเจอซุดโอ้โห skill หนึ่ง cooldown พอดีโอ้โหอีซุดโดดหนี ไม่ได้ติด creep ติด creep บนโอ้ยบนโดนหล่อยเหรอ ตอนนี้14 คิวแล้วป้าคอซุดแล้ว รอสับ มา15แล้ว เคเกอร์ครับตัดไปหนึ่งที มานาหมดแล้วครับไม่มีสับแล้ว ตอนนี้ช่องก็เต็มแล้วนะแต่ของยังได้สุดกว่านี้นะ อาจจะเปลี่ยนของในภายหลังครับป่ะ ตอนนี้มีเบนเมลนี่ครับ เปลี่ยนของอะ กดขวดสโมก มีเบนเมลมี BKB มีฮาร์ดมีบลิง ก็มีกันเวทใหญ่นะ ส่วนทาเลนนี่ครับวิว20อัพขวา เพิ่มความเสียหาย150ของ skill ulti นะ ulti เฮ้ย คือสับไปนะ
On my steel. Gold for my forge. Regeneration.
ครับเจอคลิงยิงแล้วโอเค พอโอ้ยโอ้ยได้ไหมได้ไหมแข็งอยู่แข็งอยู่ตีต่อ มาแล้ว สับ เมกะคิว พอของเยอะมันก็สับมันอยู่เหมือนกัน
Radiant's middle tower is under attack.
มาตีป้อมแล้วครับปล่อย ลอยไว้ฮะอยากลอยลอย
Radiant structures are fortified.
17 คิวแล้ว เอลชิเกอร์วอล์กมาอยู่ครับ
Radiant's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified. Radiant's middle tower has fallen.
ยังไงเอลชิเกอร์ตันหนึ่งที ไอ้วอลล็อกนี้
Radiant's middle barracks are under attack.
เล่นเป็นมาวะเนี่ยฮะไม่เห็น ulti โดนศัตรูสักทีเลย ปล่อยมั่วๆ ปล่อยไปเรื่อย เรียบร้อยความกาก
Radiant's middle barracks has fallen.
เด็ก Sniper อ้าวหลุดอีกแล้วตายแล้ว sniper โอ้ยโดนใบโดนใบโดนใบ มาแข็งแข็งอยู่ครับโอ้โหเลือด 4,000 กว่าเลย 4,090 โอ้ยโดนใบวะไม่น่ารอดเอามา คอ ปันปันสับ โอเคโอ้ยมาดิ ยังไงครับไซเลนเซอร์คอไปตีตีแล้วสับโอ้โหสับ3 20 คิวไปแล้วครับ ไปจบยัง ใน ว่าเราคอยซับให้ว่าคอยฮิว <laughs> ว่ามันไม่เป็นนี่ไงมันก็ฮิวให้อยู่เนี่ยไม่ได้วอลล็อกอาจจะเรียบร้อยไปแล้ว ยังไงครับคริง โดนใบอีกแล้ว เออเชเกอร์ซันไปครับผม โอ้กระดูก็ได้ตังค์ไว้
Radiant's bottom tower is under attack.
นี่มีมาบักวงบักวอนให้
Radiant's top tower is under attack.
ออก เป็นบิงนะบิงเซ็ง นะที่ป้อมไป เรียบร้อย
Radiant's top barracks are under attack.
<laughs> ไอ้คริงนี่จะหล่อยอย่างเดียวเลยวะ เฮ้ย ไปไหน อยู่นี่มาไซเลนเซอร์โอ้ยโดนใบอีกแล้ว ยังตามอยู่ครับ แล้วซาบ กอดไลน์ครับเรียบร้อย กอดไลน์แล้วครับไปไหนสุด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 ซาบ double kill อยู่เนี่ยกอดไลน์แล้วยังไงสับสามอีกแล
Radiant's top barracks are under attack.
้ว เชเกอร์
Radiant's top barracks.
สับมันเลยทีนี้
Radiant's top barracks has fallen.
เอ้ยทำไมไอ้นี่มันเยอะจังวะ คาถาฟ้ารี skill วะ
There are some things
โอ้โห เป็นไงเรียกโกเลียมมา3ตัว
such as
อ๋อเหมือนฮอนเหรอคาถาฟ้าได้2ตัวพอรี skill แม่งเหลือ3รู้หายไปในหนึ่ง
Radiant's bottom tower has fallen. Radiant's bottom
อ่ะบาร์สุดท้ายฮะ23 kill ไปแล้ว
Radiant's bottom barracks.
เฮ้ยมาคอ ครับปั่นเปิดสะท้อนนะครับ
Radiant's bottom the Dire.
แล้วสับ แม่งโดนใบอีกแล้วใบได้ใบดี
Radiant's middle tower is under attack.
วอล์กอย่างเยอะฮะแต่ไม่พก พุงเลยอะไม่พกไอที่เปิดหาไอเปิดหาตัววินวอล์กเลย
Radiant's middle tower has fallen.
อาจจะไม่จำเป็นพอคอปุ๊บมันก็เปิดเผยตัวตนนะครับ ถ้าคอโดน อ่ะออกเป็นดาบทองอ่ะดาบทองก็คือม็อก เรียบร้อยครับ3ทางมาแล้ว
Radiant's middle tower has fallen.
มา 24 คิวแล้วไปสะท้อนคอบ่อโอ้โห25ไปไหนสุดสุดสุดบ่อเหมือนตีไม่ค่อยแรงเลยว่ะ บับโอ้โห26 เนี่ย
Radiant's Ancient is under
แม่งยืนแช่ตั้งนานเลือดหายไป 2,000 เองอะเนาะ บ่อไม่แรงมันบ่อฮอนเลยดูดิเนี่ย
Radiant's Ancient is under attack. Dire victory.
เรียบร้อยครับจบที่26 คิว ก็ไปเลยครับบ๊ายบาย